มาดูกันข้อที่สองครับ ข้อที่สองนะครับก็ยังเป็นอยู่ในเรื่องของเลขฐานอยู่ครับ โจทย์บอกว่าถ้าสมการ ห้าสิบหก ฐาน n บวกกับ หนึ่งร้อยสามสิบหก ฐาน n มีค่าเท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้า ฐาน n แล้วต่อให้ n เป็นจำนวนจริงนะครับ แล้ว n มีค่าเท่าไหร่ เออ หมายความว่า n มีค่าเท่าไหร่ นั่นโจทย์กำลังถามว่า n เนี่ยคือเลขฐานอะไร ห้าสิบหก ฐานอะไรอ่ะ บวกกับ หนึ่งสามหก ฐานอะไรอ่ะ จะได้เป็น สองสองห้า ฐานนั้นอ่ะ มันคืออะไร โอ้พระเจ้าจอร์จนะครับ บอกว่าไม่รู้เลยข้อนี้ครับ ทีนี้เราจะทำยังไงได้ล่ะ มันมีกระบวนการหลายวิธีครับ บางคนใช้สมการนะครับ บางคนใช้การแตกค่ากระจายค่าออกมาแล้วแก้สมการอีกทีหนึ่ง ซึ่งค่อนข้างจะยุ่งยาก แต่ถ้าเป็นครูนะ ครูจะใช้ทักษะจากข้อที่หนึ่งนั่นแหละครับ คือการทำไมลูก การหาค่าของเลขฐานนั้นๆ ด้วยการหารสังเคราะห์ นึกออกไหม นึกออกไหมอ่ะ ถ้านึกไม่ออก ครูจะหาค่า ห้าสิบหก ก่อน ห้าสิบหก ฐาน n มันคืออะไร มันก็คือ ห้าสิบหก สังเคราะห์ด้วย n ดูค่าของมันนะครับว่าจะมีค่าเท่าไหร่ ดึง ห้า ลงมาเป็นตัวแรก ห้า คูณ n มันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ลูกครับ ห้า คูณ n มันก็จะกลายเป็น ห้า n ก็เด้งขึ้นไปอย่างนี้เห็นไหม คูณเสร็จเด้งขึ้นไป พอ ห้า n ครับ สังเคราะห์ต่อกับ หก ครับ ก็เอามาบวกกัน ห้า n บวกกับ หก แสดงว่าตัวแรกมันจะกลายเป็น ห้า n บวก หก ครับ นี่เก็บไว้ในใจครับตัวแรก เห็นไหมครูเก็บตัวนะ ห้า n บวก หก เก็บไว้ในใจก่อนนะ ต่อไปครูเอา หนึ่งร้อยสามสิบหก ฐาน n มา ตรงนี้ครูก็คิดต่อครับ หนึ่งร้อยสามสิบหก ก็คือ หนึ่งสามหก ฐาน n เนี่ย เอามาหารสังเคราะห์ต่อ ครูก็ดึง หนึ่ง ลงมา n คูณ หนึ่ง มันก็กลายเป็น หนึ่ง n เห็นไหม บวกต่อกับ สาม คุณครูครับ มันก็กลายเป็น n บวก สาม หันไหมลูกครับ เอา n เนี่ยไปคูณกับ n บวก สาม มันก็กลายเป็น n กำลังสองบวกด้วย สาม n พอ n กำลังสองบวก สาม n บวกต่ออีก หก สังเคราะห์จบก็กลายเป็น n กำลังสองบวกด้วย สาม n แล้วก็บวกต่อด้วย หก อันนี้คือค่าตัวที่สอง ทันไหมนะ ได้นะตัวที่สองนะ ได้ n กำลังสองบวก สาม n บวก หก นะ ส่วนตัวสุดท้ายครับ ตัวฝั่งขวาของสมการ มันคืออะไร มันคือ สอง สอง ห้า นะครับคุณครูครับ แล้วก็ฐานด้วย n เหมือนกัน ก็มานั่งคิดครับว่ามันจะมีค่าเท่าไหร่ ก็เอา สอง ดึงลงมานะครับ เอา สอง ดึงลงมาครับ สอง คูณ n มันก็กลายเป็น สอง n แบบนี้ สอง n สังเคราะห์บวกต่อกับ สอง คุณครูครับ มันก็กลายเป็น สอง n บวกต่อด้วย สอง เห็นไหม เอา n มาคูณตัวนี้ต่อคุณครูเห็นไหมมันสังเคราะห์มันคูณทีละตัวนะครับ n คูณกับ สอง n บวก สอง ก็กลายเป็น สอง n กำลังสอง เห็นไหมครับ บวกด้วย สอง n เห็นไหมลูกครับ พอเอามาสังเคราะห์กับ ห้า ต่อ สุดท้ายมันก็กลายเป็น สอง n กำลังสอง บวกด้วย สอง n แล้วก็บวกต่อด้วย ห้า อันนี้คือฝั่งขวา เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นโจทย์บอกว่า สองฝั่งเนี้เป็นสมการที่เท่ากัน เราก็เลยเอามาเขียนรวมกันได้เป็นสมการสวยๆแบบนี้เป็น ห้า n บวก หก นะลูกนะ บวกกับนะอีกตัวหนึ่งก็คือ n กำลังสองบวกด้วย สาม เอ็น บวกหกนะครับต้องมีค่าเท่ากับนะเอ๊นะคุณครูเดี๋ยวขออนุญาตนะมันมันทำไมนะ มันใหญ่เกินไปอ่าต้องมีค่าเท่ากับ สอง เอ็น กำลังสองบวก สอง เอ็น อ่า สอง เอ็น กำลังสองบวกด้วย สอง เอ็น แล้วก็บวกด้วย ห้า เป็นต้นเห็นไหม มันได้สมการแบบนี้ขึ้นมา ฉะนั้นครูครับสมการนี้คือสมการอะไรสมการกำลังสองโอ้สมการกำลังสองง่ายเลยสำหรับพวกเราสมการกำลังสองคือสมการที่มีในรูปกำลังสองคือสมการที่สามารถจัดในรูปของ a x กำลังสองบวกด้วย bx นะครับบวกด้วย c แล้วมีค่าเท่ากับศูนย์คือต้องจัดให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นศูนย์ถูกไหมน้องก็จัดรูปดิแม่งง่ายๆแบบนี้มันง่ายอ่ะเราก็ย้ายข้างตัวแปรไปอยู่ฝั่งเดียวกันโดยเน้นที่กำลังสองก่อนก็เอา n กำลังสองนั้นไปอยู่ฝั่งนู้นนะมันก็กลายเป็น สอง เอ็น กำลังสองลบกับ n กำลังสองมันก็เหลือ n กำลังสองเป็นต้น ได้แล้วหนึ่งตัว ต่อไปคุณครูครับนะ ห้า เอ็น บวกกับ สาม เอ็น มันก็กลายเป็น แปด เอ็น แปด เอ็น จากบวกย้ายไปกลายเป็นลบเห็นไหมมันก็เลยกลายเป็น สอง เอ็น ลบ แปด เอ็น มันก็เหลือลบ หก เอ็น เป็นต้น ทันไหมครับต่อไปหกกับหกครับหกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองเนี่ยจากบวกก็ย้ายไปกลายเป็นลบเหมือนกันนะครับก็ดูดิห้าลบสิบสองมันก็เหลือลบเจ็ดเป็นต้นแล้วฝั่งนี้ก็กลายเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นสมการนี้มันคือสมการของ n กำลังสองลบ หก เอ็น ลบเจ็ดมีค่าเท่ากับศูนย์เป็นต้นเพราะการแก้สมการกำลังสองก็ง่ายๆสำหรับน้องๆม.ต้นอยู่แล้วครับถ้าไปเจอแบบนี้เราก็แยกวงเล็บออกเป็นสองวงเล็บแล้วกระจาย n กับ n ครับจากนั้นไปหาว่านะครับไปดูจากสัมประสิทธิ์ครับตรงนี้เป็นลบหกครับตรงนี้เป็นลบเจ็ดไปหาว่าอะไรคูณกันได้ลบเจ็ดแล้วบวกกันได้ลบหกซึ่งคำตอบมันจะกลายเป็นลบเจ็ดคูณกับหนึ่งครับเห็นไหมลบเจ็ดคูณหนึ่งเป็นลบเจ็ดลบเจ็ดบวกหนึ่งกลายเป็นลบหกเพราะฉะนั้นเอาลบเจ็ดกับบวกหนึ่งไปใส่ต่อจาก n ทั้งสองพจน์ตรงนี้ครับดังนั้นสมการนี้จะกลายเป็น n ลบเจ็ดเท่ากับศูนย์หรือ n บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์เป็นต้นเมื่อได้สมการตัวนี้การแก้สมการน้องน่าจะรู้กันอยู่แล้วครับจากสมบัติ a คูณ b เท่ากับศูนย์ครับหมายความว่า n ลบเจ็ดเท่ากับศูนย์หรือ n บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์คำตอบมันจะเป็นแบบนี้ลูกครับ n จะมีค่าเท่ากับเจ็ดหรือลบหนึ่งครับมันจะตรงกันข้ามกันแบบนี้รู้ใช่ไหมเนอะเพราะฉะนั้นคุณครูครับเนี่ยจริงๆแล้วฐานของนะฐานของจำนวนพวกนี้มันเป็นจำนวนติดลบไม่ได้ดังนั้นลบหนึ่งตัดทิ้งไปเหลือคำตอบเพียงข้อเดียวครับคือเจ็ดตอบช้อยที่ B ครับเห็นไหม เหมือนจะยากนะแต่บอกเลยว่าไม่ได้ยากเกินความสามารถของพวกเราแน่นอนครับนี่ก็เป็นยกข้อสอบมาจากเตรียมอุดมหนึ่งข้อเห็นไหมง่ายแค่นี้เองนะครับครูเชื่อว่าพวกเราน่าจะทำได้อยู่แล้วครับสู้ๆครับ